สังเกตเห็นต้นทุเรียน ใบหยิกงอและสีเหลือง ก็สันนิษฐานนะครับน่าจะเป็นโรคจุดสนิมมากกว่าโรคใบติดครับผม เพราะว่าลักษณะก็คือจะเป็น ใบนะครับขอบนูน แต่ไม่ไหม้ ซึ่งสาเหตุตัวนี้นะครับโรคจุดสนิมที่เคยเจออยู่บ่อยๆก็จะเป็น จากพืชชั้นต่ำครับผม ซึ่งทำความเสียหายให้กับทุเรียนโดยดูดอาหารจากใบ ซึ่งทำให้ต้นทรุดโทรมมากซึ่งเจออยู่บ่อยมาก อาการของโรคครับผมที่เจอก็คือ จะพบที่ใบและก็กิ่งจะปรากฏเป็นจุดหรือว่า ดวงสีเทา ปนเหลืองนะครับแล้วก็เขียวแล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล แล้วใบค่อยๆจะหลุดร่วงลงไปแล้วก็ตายให้ต้นยืนต้นตายนะครับพูดง่ายๆคือต้นโทรมครับผม ตัวนี้จะเป็นขุยนะครับผมแล้วก็นูนขึ้นมา ตัวนี้นะครับก็วิธีแก้ที่ใช้อยู่เป็นประจำก็คือจะใช้การตัด ใบนะครับที่เป็นโรคทิ้งไปแล้วก็ฉีดพ่น นะครับด้วยสารเคมีพวกคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์นะครับ เป็นสารเคมีที่มีขายอยู่ทั่วไป ถ้าเป็นถังน้ำ 20 ลิตรก็จะใช้ประมาณ 15-20 กรัมนะครับแต่ถ้าเป็นกระป๋องฉีดเล็กๆลักษณะแบบนี้ครับผม ผมก็จะใส่ประมาณ ครึ่งช้อนกาแฟครับผมแล้วก็ทำการ ฉีดพ่นบริเวณใบ ใบที่เป็นจุดสนิมลักษณะแบบนี้ครับ ก็จะทำการฉีดพ่นแล้วก็บริเวณยอด ฉีดพ่นให้ทั่วบริเวณใบและก็ลำต้นครับผม บริเวณโคนก็ ฉีดร่วมด้วย ตอนนี้ก็ฉีดไว้นิดนึงแล้วครับผม ส่วนลักษณะใบที่เป็นโรค ที่รุนแรงก็ใช้วิธีการตัดครับ ตัดทิ้งไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ ลุกลาม ไปติดกับต้นอื่นนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม เอาไปเผาไกลๆครับผมอย่าไว้ใกล้ๆ หรือจะใช้การตัดตั้งกิ่งก็ได้นะครับถ้าเกิดอาการรุนแรง รู้สึกจะเป็นอยู่2ต้นครับผม เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งครับ ครับผมต้นนี้อาการค่อนข้างจะรุนแรงแล้วครับผม ฉีดพ่นให้ทั่วทั้งยอดแล้วก็ต้นครับ ถ้าดูแลช้าสักนิดนึงก็ จะลุกลามไปทั้งต้น จริงๆโรคทุเรียนก็มีอยู่หลายโรคนะครับ ก็แก้ไขเป็น โรคต่อโรคไปครับผม ใบลักษณะแบบนี้นะครับ เหมือนต้นนี้ก็คือ ตัดเลยครับ ตัดตรงนี้เลย เพราะว่า ใส่ปุ๋ยให้น้ำอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะ แตกใบออกมาใหม่ได้ ดีกว่าให้ลุกลามทั้งต้นครับผม และส่วนสำคัญโรคเกือบทุกโรคนะครับหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งทิ้งไปไม่ว่าจะเป็นพวกโรคใบติด หรือว่าโรค ต่างๆนะครับแนะนำให้เอาไปเผาทำลายครับผม ต้นนี้อาการค่อนข้างจะรุนแรง จริงๆการปลูกทุเรียนนะครับก็ไม่ง่ายนะครับ เจอปัญหาโรคสารพัดครับ ไม่เหมือนกับทุเรียนเสียบข้าง แปลงแรกที่ปลูก แทบจะไม่มีโรคพวกนี้ให้เห็นเลยครับผม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเอาไป เผาทำลายกันครับ ครับผมลักษณะใบนะครับที่เก็บมาได้2ต้น แล้วก็บริเวณ ใต้ต้นนะครับก็เก็บมาด้วย ใช้วิธีการเผาไฟครับผมเพื่อไม่ให้ เชื้อลุกลามต่อไปครับ เป็นวิธีที่ชาวสวนนิยมใช้ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นโรค แบบไหนนะครับก็ตัดกิ่งตัดใบมาเผาทำลาย ตัดตอนการแพร่ขยายสู่ ต้นอื่นภายในสวนต่อไปครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับในการรับชมครับหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะครับไม่มากก็น้อยครับผม ครับสวัสดีครับ